ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ อย่าดีกว่าไอ้น้อง แตกซะแล้วถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว อุบะ นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวเถอะ แม่มันจังหอมฉุย มีอีกไหมไอ้งามไส้ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้สัส แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้สัส ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้นะโม โอ้ย โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย <laughs> เด็กๆไปน้อง